สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้อยู่กับเกม SMASH Legends กันนะครับโดยในวันนี้นะผมผมจะมาทำคอนเทนต์บั่นทอนจิต part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับผมนะค่อนข้างจะวกวนนิดนึงสำหรับคอนเทนต์นะผมเนื่องจากว่า เกมมันจืดไปแล้ว <laughs> พูดทุกคลิปเลย <laughs> ช่วงนี้เออนะครับผมเกมมันไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรให้ทำแล้วนะผมเพราะฉะนั้นเราก็วนๆกับการเล่นดวลเนี่ยแหละนะครับโดยวันนี้จะถึงคิวของมอลลี่นะผมเนื่องจากว่ามีคนขอมานะครับซึ่งผมก็เล่นไม่เป็นแล้วเหมือนกันนะผมเพราะฉะนั้นน่าจะเล่นได้ไม่ดีนะ พูดทำไมน่าจะเล่นได้ไม่ดีนะผมเพราะว่าจะได้ทำบั่นทอนจิตได้นะผมเดี๋ยวเล่นดีเกินเดี๋ยวมันไม่บั่นนะครับผมเดี๋ยวมันเก่งเกินไปนะครับมาก็เตือนอีกครั้งหนึ่งนะผมก่อนที่จะอะไรนะผมวันนี้ผมอัดวันที่ยี่สิบแปดนะผมมิถุนาเนาะก็จะใกล้อัพ patch แล้วนะผมใครที่ยังไม่ซื้อไอ้พวกนี้ก็รีบๆซื้อนะผมนะเออใครที่อยากได้ก็รีบๆซื้อนะครับประมาณนี้นะแจ้งไว้นะครับผมสำหรับกิจกรรม collab เราจะเอาออกไปแล้วนะครับ มันจะหมดแล้วแต่รู้สึกว่าโตน่าจะยังซื้อได้อยู่นะเออเห็นว่าจะถึงต้นเดือนหน้าหนูสามารถรับของได้ถึงต้นเดือนหน้านะผมนะไม่ใช่ต้นเดือนหน้าพูดผิดพูดผิด <laughs> รับของได้ถึงกลางเดือนหน้านะผมนะกลางเดือนกรกฎานะผมระบาดนี้มาเราจะไปดวลกันนะผมคอ spell ที่ผมจะใส่ไปจะเป็นฉับไวนะผม perk จะใส่เป็นอา skill สองรอบนะผมแล้วลด cooldown skill ลงนะฮะแล้วก็จะเป็นอันนี้เพิ่มความเสียหายของธาตุ ultimate ทุกครั้งที่เลือดลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นไฟฟ้าเนาะแล้วอันนี้เป็นเด้งเลือดนะครับผมนะส่วนอันนี้จะใส่เป็นกระแทกทศะนะผมเนื่องจากว่าจะเอาเน้นเอาไปเน้นเล่น damage นั่นเองนะผมถึงแม้จะใส่ไอ้อันนี้ฮิวมันจะดีกว่าก็เถอะนะครับ ส่วนอันนี้จะใส่เป็นอ่าเน้น damage ของ ulti นะผมจริงๆสามารถเลือกใส่ได้เป็น damage ตีธรรมดาก็ได้นะผมตีธรรมดาดีเหมือนกันนะครับส่วนนี้เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะผมกดไปเลยสำหรับดวลนะครับ มาเดี๋ยวโชว์ความโหดให้ดู เออเจอโคตรไวรอบแรกนะผมของดวลในรอบสัปดาห์ของผมนะฮะใช่ป่าวว่า lucky นะผมเจอโชคดีนะครับ โชคดีแค่ไหนนะเจอกูเนี่ยมา บอกเลยหนุ่มบอกเลยเองจะอันกลายเป็น unlucky นี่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 เป็นไง อึ้งอึ้งกระเทาะเปลือก โอ๊ยกดกดไม่ทันโอ้ยไม่กูตีแม่ง โอ้อึบอึบโอเค โอเค เก็บนิดนึง ฮึบปาบ ฮึบ อุ้ยแม่งรู้โอ้โหเชี่ยไฟฟ้าตายไฟฟ้าตาย จะผ่านแล้วทุกคนเอ่อ โอ้ย ฮึบอุ้ยโอ้โหผมตีเขาไม่ทันว่ะ ฮึบอุ้ยโอ้ โอ้เออโดนลำโอ้โหชิบหายละกูจะตาย กูตายแน่นอนตรงนี้ ฮึบฮึบโอเค ฮึบเพิ่งได้คิวแรกมา ดูสิผมจะสามารถกู้หน้าได้หรือเปล่านะครับผมตอนนี้ ฮึบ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  โอ้ยแม่งช้ากูตายวะเนี่ยโอ้โหเรียบร้อย เปิดมาด้วยกันแพ้แบบไม่สวยงามเลยนะผมนะค่อนข้างจะกากเลยทีเดียวเชียว <laughs> ชิบหายแล้วแม่ง lucky จริงๆก่อนมา เอาใหม่นะทุกคน มือไม่ค่อยหมานเท่าไหร่นะผมช่วงนี้ ไทเกอร์ เจอแต่ assassin เว้ย เจอแต่ไอพวกรอปา skill ว่ะผม ยังไงดีกดไลค์ด้วยผมครับ โอเคมา อ่ะฮึบ ฮึบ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  ฮึบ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  ฮึบ โอ้ยเมื่อกี้ผม ฮึบโอ้ยโอ้โหรู้โอ้โหนึกว่ามือใหม่ ฮึบ ฮึบ ฮึบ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  อ่าฮึบหาอะไรล่ะ แต่ assassin อะมันตีสู้ไม่ทัน ฮึบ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 โอเค ฮึบฮึบ โอ้ย ฮึบฮึบ โอ้ย ฮึบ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 โอเค อ่า อุ้ย โอเค อันนี้รอปลาตะเกียว <laughs> โอ้ย อึ๊บ โอเค รอ เรียบร้อยอื้อหือกดหัวอย่างที่ เอ่อโอเคโดดวับ ติดเสมอกันแล้วนะผมแต่ผมค่อนข้างเสียเปรียบนะฮะ เอ่อโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย ฮึบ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  โอ้ย โอ้ย เอ่อยังไงดีวะ โอ้ยดอก ฮึบฮึบ อื้อหือไม่หล่อน่าจะตีไปเลย จะได้จะได้จะได้ เฮ้ยสองรอบแล้วนะ <laughs> ผมรู้สึกว่าสิงดวนมันเยอะเกินไปแม่งดักกูได้ทุกทางเลยผมขออนุญาตเปลี่ยนจากบูธอันติเป็นบูธอันนี้ดีกว่านะผมนะ <laughs> เออแม่งไม่ทันแดกว่ะขออนุญาตพูดเลยนะผมว่ามันไม่ทันแดกนะฮะส่วนรูนผมจะลองเปลี่ยนเป็นรูนนี้ดูนะผมเผื่อตีธรรมดาจะแรงขึ้นนะครับ คือเอาตรงๆมันเป็นด่านไกลด้วยนะผมนะมันมีสเปซวิ่งเยอะนะครับถ้ามันเป็นด่านอ่า กลมๆ กลมๆนี่นะผมผมน่าจะแบบว่า easy win อยู่นะเออน่าจะพอได้อยู่นะครับมา เอ่อจึ๊บจึ๊บจึ๊บ คือเอาตรงเนี่ยผมเจอเนี่ยรอวนด้วยนะผมนะ <laughs> มันเป็นตัวตีอันนี้นิดนึงนะผมมันก็ต้องทำใจนะครับประมาณนี้ คึบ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  อืม คือมันรอวนนะผมนะมันรอเนี่ยฮึบผมก็ต้องรอเหมือนกันนะครับผม โอ้ย ฮึบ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  ฮึบฮึบ โอเค มามือเริ่มมาละมือเริ่มมาละ ฮึบฮึบโอ้ยเนาะ ฮึบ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  มือเริ่มมาแล้วตอนนี้อืม อืมเรียบร้อย มือหมาละตอนนี้มือหมาละ อ๋อฮะ อ้อยอ้อยตีโดนได้ไงวะ โอเค โอเค ฮึบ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 โอเค ตุ้ม เรียบร้อย สามตื่นไปสองตาได้คือการวอร์ม <laughs> ได้เที่ยวใหญ่ <laughs> ถ้าเจอคนเดิมนี่ผมขออนุญาตตัดออกนะทุกคน โอเค ถ้าไม่มีอะไรพี่ๆผมขอตัดออกนะฮะมัน เราชนะแล้วอะ <laughs> ผมขี้เกียจแล้ว <laughs> เออเราวนเขาวนบ่อยอะรอบที่เท่าไหร่โอเคนะผมเจอคนใหม่นะฮะ มา อุชิด้วยตอนนี้นะผมสถิติก็คืออ่า assassin สาม <laughs> ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ อ๋อฮะ เอา เออ ไปเอากล้วยนะผมเบนกินกล้วยนะฮะ อืม อืม มือใหม่ใช่ไหม อ่ะไม่ขึ้นนะหนุ่ม <laughs> เออรำซะดีไม่ขึ้นนะหนุ่มนะ อืม โอเค โอเค เจ็บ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  หลังจากที่เปลี่ยนมาเป็นรุ่นแอดที่รู้สึกว่าตีธรรมดาแรงขึ้นเยอะนะครับผมนะเออแล้วต้องบู๊แต่ตีธรรมดา อ๋อคิดว่ากูจะออกเหรอไม่ออกหรอกไอ้หนุ่มนะ คิดว่ากูจะลงเหรอกูไม่ลงหรอกไอ้หนุ่มไอ้แยกกูลงอะไรไอ้ตัด <laughs> เฮิบเฮิบ เฮิบ เฮิบ ปาบเฮ้ยเมื่อกี้สไลด์อะไรวะเฮีย อุ้ยเกือบแล้ว มา <laughs> ใช้กล้วยเป็นประโยชน์นะทุกคนถ้าเวลาเล่นมอลลี่นะครับผม ฮึบฮึบ ฮึบ มา ผมว่าจะแพ้ก็ได้นะเพราะว่า โอ้ย ได้อยู่ท่าเดียวนะ เออ อ่ะ เออ โอ้ย อุ้ยตาย <laughs> เดี๋ยวกูโดนตีไปกี่ทีกูตอดเขาตั้งนาน <laughs> ส่งส่งเหมือนดีนะรอบนี้เด้อผมนะเออโดนตบตอดกลับไปกี่ทีตายเลยเด้อผมผมจะสู้กับพวกรอ skill ยังไงดีวะ โอ้ยกดผิดจิบหายละพาละตาละอย่า อืม อืมหนีไปพ้น skill สองรอบกูหายไปแล้วพัน หายไปแล้วครึ่งหลอดโอเคทุกคนในคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แต่ผมอาจจะโชว์ให้ดูได้ไม่เยอะนะฮะเจอแต่พวกแบบว่า วน skill อย่างเดียวเลย <laughs> เออนะครับผมนะเล่นบทดีแล้วบ่นเยอะขออภัยจริงๆนะครับมัน นั่นแหละนะสไตล์นะผมสไตล์การเล่นของผมมันไม่สู้ดีนะครับประเด็นก็คืออยู่ดีไปพลาดทีมาเล่นด่านนี้ด้วยนะผมนะถ้าไปเล่นด่านอ่าเจ้าเนี้ย น่าจะเล่นได้ดีกว่านี้นะครับผมนะผมพูดเลยว่าน่าจะเล่นได้ดีกว่านี้นะครับ เออแต่ตอนนี้ก็นะผมไม่อยากรอไงเวลาทำคลิปนะผมมันมีค่านะฮะ <laughs> ผมไม่อยากรอไงก็เลยทำคลิปอันนี้ก่อนนะครับยังไงก็อาจจะกากไม่กากไม่อาจจะหรอกกากเลยแหละนะผมตีแบบมือใหม่ให้โชว์ให้ดูนะฮะมือเก่านี่คือไม่ค่อยได้ตีเลยนะครับผมเจอแบบแพ้ตลอดเลยนะเดี๋ยวผมกดให้ดูเผลอๆผมแพ้มือใหม่ด้วย ไหนนะไหนนะเนี่ยเนี่ยอันนี้น่าจะมือเก่าหรือมือใหม่อ๋อมือเก่า อ๋อแล้วแต่ดวนด้วย ลองกดดูยืนแดน ได้ปะ นี่นะผมร้อยกว่ารอบผมเป็น main ยึดแดนนะฮะผมไม่ใช่ main ดวนนะครับผม นี่ไทเกอร์นะเมื่อกี้ add มาด้วยเดี๋ยวผมไทเกอร์มือใหม่ไม่ใหม่ด้วยร้อยห้าสิบเจ็ด นี่เป็นไงเล่นแต่ดวนนะครับเออเนาะ ก็พูดอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะผมว่าคือเกมเนี่ยโหมดหลักมันเป็นยึดแดนนะฮะใครที่แบบว่าเป็น main ดวลอยู่ก็ แนะนำว่าลองเปลี่ยนไปเล่นยึดแดนดูนะฮะถ้าคุณเล่นแต่ดวลผมรับรองหรอกว่าเล่นได้ไม่กี่ตัวหรอกนะ <laughs> ส่วนใหญ่ก็เล่นได้แค่ assassin กับ dealer และไกลนั่นแหละแต่ผมแล้วก็รออยู่อย่างเดียวนะฮะลองเปลี่ยนประสบการณ์ใหม่ๆไปเล่นอ่าเป็นทีมในยึดแดนด้วยก็ดีแล้วผมจะได้สนุกขึ้นนะครับไปเล่นเกมนี้จะได้สนุกขึ้นเนอะผมประมาณนี้ โอเคทุกคนในคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ